เมื่อกี้นี้พนักงานเทศบาลก็บอกเขาไม่ล้างตูด ยังไงวะ อ๋อ มันเป็นยาง
นะ ข้าวผัดไข่ปลากระป๋อง
อื้อหือ น่ากิน โอ้
ครัวเตยหอมสวัสดีครับ เมนูวันนี้คือข้าวผัดปลากระป๋อง ไปเตรียมเครื่องปรุงกันเลยครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆสับกระเทียมให้ละเอียดเลยนะครับ ถ้าให้ดีก็เป็นกระเทียมไทยครับ แต่ถ้าไม่มีก็กระเทียมจีนก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลย ต่อมาก็หอมแดงสับให้ละเอียดเหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน ตามด้วยพริกขี้หนูซอยครับ ต้นหอมซอยครับ แบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้จัดจานด้วย ใช่ครับ โทรมาแล้ว ปลากระป๋องเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลย ไปดูวิธีผัดกันเลยครับ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะให้ร้อนก่อน จากนั้นใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ลงไปได้เลยครับ 1 หรือ 2 ฟองก็ได้ ใช้ตะหลิวยีไข่ให้แตก จากนั้นให้เพื่อนๆใส่พริกขี้หนู กระเทียม หอมแดงสับได้เลยครับ